สวัสดีครับผม พอ ผมต้นคนเล่นของนะครับผมพอดีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมไม่ค่อยมีเวลาได้มา ลงให้ชมกันนะครับผม วันนี้ ผมได้เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรมานะครับผม เป็นเหรียญรุ่น5นะครับผม ได้มาจาก คนแก่แถวบ้านนะครับผม ผมก็จะพามาชมเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดู ลักษณะนะครับหน้าตา ของท่านนะครับผม แล้วก็ผม ครับนะก็ ประมาณนี้นะครับผมเป็น บล็อกเหมือน รุ่นแรกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น บล็อกหน้าจะเป็น เหมือนรุ่นแรกนะครับผมแต่ ด้านหลังก็จะเป็น เขียนไว้ รุ่น5ศิษย์ทอสร้างถวายนะปี2509ครับผม วัดป่า อุดมสมพร สกลนครนะครับผม เรามาดู เนื้อ พระกันชัดๆนะครับผม ผมจะลงกล้องให้ชมนะฮะ ชัดไหมครับเดี๋ยว ขอแป๊บนึงครับ ก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ ได้ละ มาดูกัน ชัดๆนะครับผม พื้นเหรียญก็จะ เด้งนะครับผมใบหน้าของท่านจมูก ใหญ่ ฝีปากของท่านแล้วก็มีเม็ด ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งๆนะครับผมเป็นแท่งๆ นี่นะครับผม เหรียญก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับผม นี่นะครับรูเจาะ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งๆนะผมจะคม คมมากครับผมตัวหนังสือจะคมมาก ดูฮะอันนี้นะครับผม ตัวหนังสือจะคมมากครับ นี่นะครับผมตัวหนังสือคมมาก นี่ฮะ นี่ จะคมนะเป็นแท่งคมๆนะผม นี่นะครับผม เป็นแท่งคมๆนะ ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะผม รุ่น5เป็นแท่งคมชัด ที่ทอสร้างถวาย ดูนะความคมแล้วก็ จะมีรอยตะไบนะผม ข้างขอบเหรียญ เต็มเลยนะรอยตะไบ ข้างขอบเหรียญ ต่อมาผม จะพามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่คนบอกว่า รุ่นนี้ นะครับผมจะมี รอย ตัดขอบตัด ขอบตัดขอบข้างขอบตัด นี่เป็นคนเรียกจุดจ่ายตังค์นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีนะฮะนี่